หากคุณกำลังมองหานายหน้าที่ได้รับการควบคุมที่ดีที่สุด คุณมาถูกที่แล้ว ในวิดีโอนี้ ฉันจะแนะนำแพลตฟอร์มที่ได้รับอนุญาตบางส่วนให้คุณทราบ และอธิบายว่าทำไมการกำกับดูแลจึงมีความสำคัญสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ หากคุณต้องการลองเทรดด้วยบัญชีทดลองฟรี คุณจะพบลิงก์ทั้งหมดวางไว้อย่างสะดวกในคำอธิบาย มาเริ่มกันเลย Acronym X T B เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่ได้รับความไว้วางใจ และได้รับการควบคุมมากที่สุดในโลก ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสอง และจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์วอร์ซอทำงานภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานกำกับดูแลหลัก รวมถึง F C A K N F และ C Y S E C ซึ่งรับประกันว่าทุนของลูกค้าจะได้รับการคุ้มครอง และการเทรดเป็นไปอย่างโปร่งใส แพลตฟอร์ม Xstation ของ X T B พร้อมให้บริการบนเดสก์ท็อป เว็บ และมือถือ ผสมผสานความเรียบง่ายกับเครื่องมือระดับมืออาชีพ เทรดเดอร์สามารถเข้าถึงตลาด Forex ดัชนี หุ้น E T F และสินค้าโภคภัณฑ์ สำหรับผู้เริ่มต้น X T B มีบัญชีทดลองฟรี สเปรดที่แข่งขันมาก และแหล่งข้อมูลทางการศึกษาที่ครอบคลุม เช่น เว็บบินาร์ วิดีโอสอน และการวิเคราะห์ตลาดรายวัน ลงทะเบียนผ่านลิงก์ในคำอธิบาย เพื่อเข้าถึงแพ็กเกจการศึกษาเต็มรูปแบบของ X T B และเริ่มเทรดกับโบรกเกอร์ที่ได้รับการควบคุมอย่างสมบูรณ์ eToro เป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับการควบคุมที่เป็นที่รู้จักอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานชั้นนำเช่น F C A C Y S E C และ ASIC ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นที่นิยมเป็นพิเศษในยุโรป เนื่องจากคุณสมบัติการเทรดแบบสังคม ซึ่งอนุญาตให้คุณคัดลอกกลยุทธ์ของนักลงทุนที่มีประสบการณ์ ทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการเรียนรู้ในขณะลงทุน eToro ให้การเข้าถึงหุ้น E T F Forex สินค้าโภคภัณฑ์ และคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดในแพลตฟอร์มที่ง่าย และใช้งานได้อย่างเข้าใจง่าย ซึ่งสามารถใช้งานบนเว็บและมือถือ การฝากขั้นต่ำเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ดอลลาร์ ในขณะที่การคัดลอกการเทรดต้องการอย่างน้อย สองร้อย ดอลลาร์ ด้วยบัญชีทดลองและการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ eToro ช่วยให้คุณเพิ่มพูนความรู้ในขณะที่ยังคงอยู่ภายใต้การคุ้มครองของหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินที่เข้มแข็ง สร้างบัญชีของคุณผ่านลิงก์ในคำอธิบาย และสำรวจทรัพยากรการศึกษาของ eToro ด้วยความมั่นใจในการเทรดบนแพลตฟอร์มที่ได้รับการควบคุม X M เป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับการควบคุมดูแลและดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า โดยได้รับใบอนุญาตจาก C Y S E C A S I C และหน่วยงานอื่น ๆ ให้บริการลูกค้านับล้านในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ และเป็นที่รู้จักดีในด้านการให้สภาพแวดล้อมการเทรดที่ปลอดภัยและโปร่งใส X M เข้าถึงเครื่องมือมากกว่า หนึ่งพัน รายการ รวมถึง Forex หุ้น ดัชนี และสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งสามารถใช้งานบน เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ไฟว์ แพลตฟอร์มการเทรดที่ยังอยู่กันอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก นักเทรดมือใหม่ชื่นชมข้อกำหนดการเข้าเทรดที่ต่ำของ XM เริ่มต้นได้เพียง ห้า ดอลลาร์ และความสามารถในการเปิดบัญชีไมโครเพื่อฝึกฝนการบริหารความเสี่ยง นอกจากนี้ XM ยังลงทุนอย่างมากในด้านการศึกษา โดยมีการจัดสัมมนาออนไลน์ คำแนะนำและวิเคราะห์รายวัน ทั้งหมดอยู่ภายใต้การดำเนินงานที่ได้รับการควบคุม ลงทะเบียนโดยใช้ลิงก์ในคำอธิบาย และใช้ประโยชน์จากแพ็กเกจการศึกษาของ XM ในขณะที่เทรดกับโบรกเกอร์ที่ได้รับการควบคุม ฉันหวังว่าวิดีโอนี้ได้ช่วยให้คุณค้นพบโบรกเกอร์ที่มีการควบคุมที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ ถ้าเป็นเช่นนั้น อย่าลืมกดไลค์วิดีโอและสมัครสมาชิกช่อง เพื่อรับเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม